ขณะนั้นดังดวงจันทร์ที่สูงส่งเป็นเจือวงกัตติยา หน่วยนานาสงสาร ทำไมต้องบุกปงดงกันดานจึงจัดการตามใจ หน่วยนาเจ้าไปไหนมา เดือนเป็ดแรมกำหนึ่งตึงอาวาสแรมนิราชมากัน ลูกเออในวันเก้าพันษา ถึงตอนนี้ยามโปรดตอดป้าปาแล้วคอยมานาคติน หน่วยเออตายินดี ไปได้มากัน เออลูกสาวจีนี่วิมุนมานแล้วการล้านตะนูตองจนตึงนายยตองนายแก้ว ปะ ก็ได้พุทธแก้ว เออใจไม่รับพอล่วง
ตั้นตาค่ะ พี่ทองค่ะ เดี๋ยวให้น้องเล่าความกับอาจารย์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพี่ทองค่อยพูด นะคะ
กลับ เพื่อต้องกูบอกแล้ว อ่าอันนี้อย่าเจ้าเชือกจะพิดเวลาก็ไม่เข้ายาแต่วันนี้ไม่จำตกโยแล้วคนเราแรงก็เพื่อเออกลับกลับกลับไอ้แก้วเออกว่าป้าหยุดกึบนั่ง ใช่ไหม เออได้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 เอาแต่ลูก โลกราชินีวิบูลมานนี่มากันมากันทำไรอะลูก
หลวงตาค่ะ หลวงตาเห็นลูกของหนูบ้างไหมคะ
เอา แล้วว่าโลกมาเพื่อแต่ว่าตาโลก แล้วใส่โลกมาต่างนี้หน้าตาปันเพื่อโลกก้องโลกวิมลมาน
หน้าตาคล้ายๆกับธนูทองค่ะ แต่ก็ชื่อธนูที่เป็นลูกผู้พี่ เจอผ่านมาทางนี้บ้างไหมคะ
เอาผมมาได้เห็นลูก พอก็ทำคิด กองต้องโยติวัดป่าสีไรแห่งนี้ก็ยังไม่เห็นว่าใครมันที่บ้านไปผ่านมา เพราะฉะนั้นแล้วพอยังไม่เห็นแต่พอดูในแววตากล้องลูกแล้วนี่จังเศร้าซอยอนาถเหลือเกิน ดูแล้วเหมือนกับคนที่ร้องไห้มาไม่ไม่คนที่ผิดหวังอกหักมีแต่ความเศร้าซอยมุ่นมอง เพราะฉะนั้นการเตะลูกมาก้าวัดก้าวานี่ถือว่าเลือกทางโตกแล้ว ปะ แกนได้พอเตือเกี่ยวเออ กูอยากทำไอ้แกกูอยากทำพอหลวงเนี่ยจำเลยมึงก็จำอ่าพอหลวงอ่าไม่ทราบว่าใช้พอหลวงรู้จักพวกเราตั้งพี่ อ๋อ จ้านเองนี่ดูก็อยากอีบอกให้ดูแต่ที่จ้านรู้จักทุกพอเองนี่เคยลงซ่อซ่อมาก่อนลูกป้า แค่ได้พอถือว่าลงโซ่โซ่ ลงโซ่โซ่แล้วได้ไหมอ่ะพออีบอกตู้ลูกเออ พอได้ซ่องกันแนนคลึงไอ้เหี้ยละก็ ซ่องกันแนนคลึง ก็ค่อยซ่องกันแนนคลึงอ๋อพออยากยีบอกไอ้โตโตไอ้คะแนนที่หนึ่งที่ได้นั่นคือกองพอเองลูก แล้วตั้งคะแนนที่ต้องงั้นนั่นคือกองลูกเศร้าพอ แล้วไอ้คลึงงั้น แขนใจลูก พอนึกละจาดเนี่ยนี่มาบวชไม่อยากจะซึกอีกลูก แต่ก่อนพอก็คือว่าไม่บวชตีก็มีสี่ขา แต่ในโยพอมาได้ต้นใจเนี่ยแขนใจ ไอ้คลึงคะแนนนั่นไม่เป็นเรื่อง อ๋อเราไฟจะได้คลึงคะแนนอ๋อเพราะว่าเมียก้องล่วงพอเลยลูก มันรักเสื้อเหลืองมันรักเสื้อแดง มันรักประชาธิปัตย์กันพันธมิตรกัน ทีนี้แล้วมันกาปุ๊บ มันที่กายคนคลึง พอก็เลยได้ซ่องกันแนนคลึงลูก เพราะฉะนั้นแล้วลำบากพอเลยเลือกมาบวชแต่ละไม่สุด กันไรพอคือว่า แต่ซึ่งอันจะงี้เพราะว่า ก็ได้เป็นเจ้าเจ้า ก็ได้เนอะก็ได้เป็นเนอะได้ละลูก อำได้นะได้เป็นรัฐมนตรีอำได้เจ็บไปตัวเท่านั้น เออพอกันเลยเนี่ยมาเลือกอยู่วัดเพราะคนเราเนี่ยลูกเออบนโลกนี้มันมีอยู่สีดำกับสีขาวถ้าเปรียบไปเลย
ให้จุดที่เนื้อต้องบอกให้แท้ ยังมีแก่แก่เอ้ยมารดน้ำมนต์
จะบอกร้นให้คนเข้าใจเออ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 น้อยหน่อยเออ
เหตุมันนะเฮ เหตุวันเหตุเอนันนา
นันนานันนา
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 ฮันเดไซยะไอมันตุรันทาเร
หนึ่งทอง
ตามเต
ไอ้มันตุเรลังคาหนึ่งทองหนึ่งทองตามเตไอ้มันตุเรลังคา
จับพี่ลอยไปไอ้พวงมาลอยลอย
มาลอยมาแล้ว
ลอยไปไอ้พวงมาลอยลอยมา อยากมาแล้วเว้ยอยากมาแล้วว่า
มาแล้วว่า
นันนานันนา
นันนา
ฮันเดไซยะไอ้มันตุรันตาเรหนึ่งสองสามเตมันตุเรลังคาหนึ่งสองสามเตไอ้มันตุเรลังคา
จับพี่
ลอยไปไอ้พวงมาลอยลอยมา
ลอยมาแล้วว่า
ลอยไปพวงมาลอยลอยมา หน้าที่ของมึงแล้วไอ้ดูด้วย ถ้ามึงว่าไม่ได้มึงตาย ไอ้เท่งอีหนูเดาถ้าว่าไม่ได้มึงตาย กูอยากจะควังมึงว่าเรามาต่อลิเกป่าแต่ว่าได้กูสัญญาว่ากูจะปกป้องดูแลพวกมึงให้อยู่รอดปลอดภัยในป่าหิมพานต์ <laughs> ว่าเดี๋ยว
ว่าก็ตาพี่นุ้ย
เรามึงว่าก็ตายด้วย
เดี๋ยวกูหาไม่ชอบเลย ไอ้อย่างเงี้ยกูหาคือกูไม่อ่อนหวานสิลิเกป้ากูหาไม่เป็นแต่ยายกูไม่ใจเป็นลิเกป้าไอ้กูหาไม่เป็น
แล้วมึงนึกแรกที่เวลามึงติดเด้แล้วก็เจ้าเด้มาตามอย่าไปมึงว่าไปลิเกป้ามึงด่าไปเลยแล้วก็มึงว่าไปเลย
เอ้หว่าไปตาตาวันนั้นนี่สิก็มาตามเลยใครก็มาตวงเด้จ้านอนจะติดในเพจแต่เจ้าเด้มาเงินก็ไม่ ว่าไปตากาพี่นุ้ยว่าไปตากา
ติดก็ชาแล้วเด้ เฮ้เฮ้เฮ้ ให้โลกกินนา กินสิ้นเป็ดวา เมียกินน้ำตา ไม่เบี้ยเสือปลา พี่ลืมใครว่าประวัติโยตั้งเพหนึ่งทองตามเทนับแหลเตเตถึงข่าวหนึ่งทองตามเทนับแหลเตเตถึงข่าวจะไปวิ่งราวกลัวใจจับเข้าตั้งเต แกนได้อะด้วยแกนได้ว่าไปด้วยว่าไป เจ้าเดมากันแล้วเฮ้เฮ้ กาดอกกะมา กาแจกกะมา กาเลือกะมา กาลาวกะมา กาน้ำประปา ตั้งคาไกวกว่าละคองเฮ หนึ่งทองตาม ค่ะ หนึ่งทองตามเกนับแหละเตเตเดินวนต้องลักยับก่อนเราก็ไปนอนในทุ่งเร ให้ดูหน่อยมึงแข็งมากว่าไปเลยเราชอบ เมียเรามันปากเสียเอเฮ เจ้าเดมา มันไม่นี่นะ เจ้าเดทำว่า ในผัวมึงอะ เร็วๆบอกมา มึงอย่ามัวเว่เพรหนึ่งทองตามเทนาเตเตเอามาหนึ่งทองตามเทในหลักกาเดเอามาเมียเราบอกว่าไปแขวกเอาตาในทุ่งเร เก่งมากไอ้ดูดู มาพักผ่อนตั้งดีแล้วเราจะไปหาอาหาร ไปหาผลไม้รักไม้ไม้ตันเราขอเป็นเพื่อนกันเราชอบเรารักทุกมากๆทางนี้ไอ้ด้วย ทางนี้เททางนี้
ไอ้นั่นได้ได้อะกะก็ได้ตะกี้สิ ไอ้ ไอ้ได้อะกันนั้นไอ้นี่คือหัวมัน เรากินหัวมันเป็นอาหารเราชอบหัวมันนี่บนหัวเรานี่ของหลวงตุ้นหัวมัน ไอ้นี่ไอ้ดีไอ้ดีไอ้นี่ของสจ ไอ้นี่ของหลวงรองหลวงรอง ไอ้นี่ของผู้ใหญ่ ไอ้นี่ของใครแลไอ้ดี แต่ว่าดีแต่กันเนี่ยที่เขาว่าไอ้ถ้าเกิดว่าเคยแล่นดีไม่มีมิ้นหากินกล่องไม่ต้องแจ้งไป